ไม่กุ้งงู
แต่เป็นครั้งแรกเลยไหมที่แต้วเคยเจอน้องพายุ
เฮ้ยเชี่ยแทงนะ เหี่ยวแค่นะ ไอ้เหี่ยว
ทำไมอ่ะ
นิสัยอ่ะไม่เหมือนไม่เหมือน
ขอบคุณครับแต้ว
ตรงนี้เราขาดอีก3ชิ้นใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราเอาเป็นว่าพี่เอสเอาขนมปังข้างบน แต้วเอาขนมปังข้างล่าง
มึงเอาสันหั่นได้ยังไง มึงเอาสัน
ผมแค่วางเฉย
มีดหั่นทำไม
เอ้ยคุณช่วยแค่บอกคุณ วันนี้จะบอกว่าดีใจมากจริงเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะจริง
เพราะว่าน้องแต้วจะมา
เพื่อนมาอยู่ส่ง
บ้า
หยอกแน่นไว้วันนี้เจอแต้ว ร้านประจำแต้วครับ
ต้องบอกก่อนว่ากว่าจะได้คิวมายากมาก
คิวแต้วเหรอ
คิวมา ตอนนี้เขา number one เมืองไทยนะ
อยู่ในบ้านแรงรู้จักไหมรู้จักคนนี้ไหม
เพิ่งเจอวันนี้เลยค่ะ แต่ว่าพอรู้ว่าแบบเป็นเจ้าของผลงานอันดับหนึ่งในประเทศไทยอ่ะ โอ้ยดีใจมากเลยที่ได้เจอตัวเป็นๆค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวนี้วงการเขาบูลลี่กันแล้ว
ขนาดดังยังโดนบูลลี่
แต่เอาเรื่องร้านก่อนไหมนี่ร้านแต้วเหรอ
ดี
ไม่ใช่ร้านแต้วแต่หลายคนถามว่าร้านแต้วหรือเปล่าเพราะมาบ่อยมาก
ร้านนี้เปิดนานยังไง
ก็ตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะ คือโรงแรมก็แบบรันไม่ได้เนาะ ก็เลยใช้แบบ facility ตรงโรงแรมทำเป็นร้านอาหารขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ใช
เดี๋ยว่ผมบอกก่อนนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สยามแอทสยามโฮเทลเป็นโรงแรมที่อยู่ตรงข้ามสนามกีฬาแห่งชาติอยู่ใกล้ๆกับหอศิลป์กรุงเทพแถวๆสยามนี่แหละ
ร้านนี้มันเป็นอาหารแนวไหนยังไงอะแต้ว
ร้านนี้เขาจะเป็นอาหารแบบ comfort food อะค่ะ แบบแชร์กันได้จานใหญ่ๆ มีตั้งแต่ all day breakfast พิซซ่า พาสต้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกแบบ detox bowl อะไรอย่างเงี้ย พวกอาหารที่เป็นวีแกนอะไรอย่างเงี้ยก็มี
โบ
อ๋อ
แบบบีทรูทมีอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเพื่อสุขภาพอะบางทีอยากมากินกับเพื่อนแชร์กันก็มากินแบบนี้ หรือ comfort food แบบนั้นก็กินได้เหมือนกัน
โอเค
ผมว่ามันก็ตรงคอนเซปต์ร้านนะชื่อร้านว่าชิมชิมก็คือเหมือนแบบสั่งมาแล้วก็หยิบหยิบกันชิมชิมกันนะ
อ๋ออะไร
ดีตรงที่ว่ามันเป็นคนพูดชื่อร้านเพราะยังไม่มีการพูดถึงชื่อร้านเลย
เนี่ยเขาเป็นคนทำงาน professional ไงแบบเขาถึงได้ทำแบบเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย
กูชอบที่ตอนนี้เหมือนมีเส้นเส้นหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยเหมือนแบบเฮ้ยเราสี่คนบูลลี่มันกันดีกว่า
รู้สึกไงบ้างที่เพลงคุณเป็นอันดับหนึ่ง3 อาทิตย์ติด
ไม่ใช่3อาทิตย์แบบไก่กานะอันดับ1 JOOX อันดับ1 Apple Music อันดับ1 Spotify อันดับ1 YouTube
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วอ่ะไม่ใช่เรื่องฟลุกแล้วอ่ะ
คือใช้ตังค์เข้าไปโปรโมทประมาณ 3-4 ล้านบาท
ใช้ตังค์ไปเยอะมาก โพสเฟซบุ๊ก
คุณเองก็ขึ้นอันดับหนึ่งได้ ด้วยเงินของคุณเอง
มึงต้องให้ trick หน่อยเพราะว่าแต้วเนี่ยจะบอกว่าที่มาชวนวันนี้มาคุยเนี่ยส่วนหนึ่งคือออกเพลงทำเพลงกันนะครับโดยที่มี produce by Lipta ทำให้แล้วเพลงโอ้โห MV สวยมากเลยเหมาะกับประมาณร้านนี้บรรยากาศประมาณร้านนี้เลยคุณต้องมีอะไรแนะนำหน่อยว่าทำไงถึงจะขึ้นที่หนึ่ง
Boost post ครับ
เพลงของคุณก็คือแทนมาช่วยเขียนเพลงของแต้วเหมือนกันถูกไหมเล่าให้ฟังหน่อย
โปรเจกต์เนี้ยก็คือว่าได้เริ่มทำกับแทน Lipta มาช่วยกันทำเพลงให้กับแต้วคือตอนที่ทำเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยได้ทำเพลงให้แต้วเหรอผมกับแทนคือตื่นเต้นกันมากเฮ้ยอยากทำให้แต้ว
เพราะว่าแต้วเป็นคนร้องเพลงดี
ใช่
อ่า
ถูกต้อง
ใช่
ร้องดีจริงๆ
ร้องดี
จริงเป็นคนไม่เคยมั่นใจเรื่องเสียงเลยแค่รู้สึกว่าเวลาเราร้องเพลงแล้วเรามีความสุขอะคือไม่ต้องแบบเพราะหรืออะไรแต่เราแบบ happy
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีของการร้องเพลง
ตอนที่คุณได้ดู EP นี้คุณอาจจะได้ฟังเพลงแล้วอย่าเอาเสียงแต้วไปเทียบกับวิทนีย์ฮูสตันแล้วคุณบอกเฮ้ยก็ธรรมดา <laughs> หมายถึงว่าถ้าคุณเทียบกับมนุษย์ปกติอะแต้วถือเป็นคนร้องเพลงโอเค
ร้องเพลงดีเลย
ร้องเพลงโอเค
ตอนถ่าย MV ก็สนุกเนื้อเพลงก็แบบสนุกวันแรกที่พี่แทนบอกว่าพี่ได้ demo แล้วนะแล้วก็ส่งมาให้แล้วก็ฟังอ่ะก็แบบเฮ้ย อัดวิดีโอกลับไปให้พี่แทนเลยอ่ะแล้วก็แบบร้องไปแบบมั่วๆอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยดี นี่เขาอยากทำเขามืออาชีพมากนะพอมาทำงานด้วยรู้เลยว่าแบบพวกแบบนางเอกพระเอกอะไรเขาทำงานกันหนักเนาะคือเขามืออาชีพแบบเราสี่คนโคตรอีลุยฉุยแฉกเลยเอาจริงคือเราไม่คือแบบเอ้ยกินข้าวตอนบ่ายเว้ยของเขานี่คือ ระเบียบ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 
ใช่เขาเป็นคนที่เป๊ะนะถ้าเวลาทำงานคือจะเป๊ะมากๆทั้งเรื่องเวลาการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป๊ะมากๆ
มีหนึ่งคำถามครับแต้วเป็นคนพื้นเพเกิดที่ไหนอะ
กรุงเทพค่ะ
แล้วทำไม พูดภาษาอีสานได้
อ๋ออันนั้นฝึก
น้องแต้วพูดภาษาอีสานในเรื่องคุณชายเลยนะ
คุณชายรัชชานนท์ค่ะอันนั้นคือเรื่องแรกที่แบบเล่นแบบพูดอีสาน
ฟังแล้วฝึก
เห็นปะตอนที่แบบว่าทำเพลงให้แต้วเนี่ยเพลงแรกชื่อ Babyboo ทำมาแล้วบอกอยากให้แต้วเต้นพอไปดูไอ้ตัว TikTok โอ้เต้นยับเลยเหมือนเขาซ้อมมาดีมากนะ
แสดงว่าซ้อมมาด้วยจริงๆ
ซ้อมเขาเตรียมงานมาดี
เพลงที่คุณจะได้หนึ่งในมาแรงเนาะพูดถึงเนาะ
นี่ต่อไปแล้วต่อไปก็จะหมดยุคผมแล้ว
บูทโพส
พอเสร็จปุ๊บตอนคุณทำเพลงเสร็จแล้วแต้วก็ไปร้องครั้งแรกถูกไหมเป็นไงบ้างตอนเข้าห้องอัดครั้งแรกเป็นไง
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยแบบว่านอนไม่หลับเลยอ่ะคือมันไม่ใช่แค่อัดไงมันแบบเฮ้ยเพลงที่มันจะแบบเป็นของเราเลยนะแต้วของเราเลยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ ตื่นเต้นอ่ะ
ตั้งใจใช่ไหม
พี่ไก่มาช่วยไหม
ใช
ใช่
่
มีพี่ไก่มาช่วย
จะมีพี่ไก่สุธีแสงเสรีชนนี่คืออดีตสมาชิกวง Grand X
ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่
เดี๋ยวนะ
แป๊บนึง มึงเล่นพี่ไก่เหรอกูฟ้องพี่ไก่นะกูแคปคลิปส่งพี่ไก่นะ
มึงจะใส่คำว่ายังมีชีวิตอยู่มาทำไมวะ
กูส่งพี่ไก่นะ
ถ้าคำว่าเป็นตำนานมันจะดูแบบดูห่างเหินไง
ฟ้องพี่ไก่คลิปนี้กูแท็กพี่ไก่แน่กูแท็กพี่ไก่กูฟ้องพี่ไก่
รักนะครับพี่
อันนี้เป็น oyster ค่ะ
หอยนางรมตรงนี้เขามีการทอดมาด้วย
สำหรับคนที่กินหอยนางรมไม่เป็นคุณไปทางแบบทอดกรอบเงี้ยผมว่ารอดพอกินได้
ของผมกินตัว festive ไปแบบแต้วสดชื่นดีนะบีบวิปครีม
ไอซอสเนี้ยอร่อยมันทำให้แบบมันไม่ได้คาวมากสำหรับผม
แล้วหอยเป็นไงหอยเป็นไง
หอยเหรอไม่จำไม่ได้ว่ากี่ตัวแล้วกัน
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ lobster roll
ว้าว
อันนี้น่าทานมากเลยคิดถึงที่ญี่ปุ่นเลยเนาะที่เราไปทานกันอ่ะ
ขนมปังอร่อยมากไม่รู้ว่าเขาอบเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะ bun เขาจะเป็น homemade ด้วย
คือขนมปังดีก่อนเลยอันแรกถ้ากัดเข้าไปแล้วคุณจะรู้ว่าอันนี้ไม่ใช่ขนมปังแบบสั่งทำหรือว่าหาซื้อได้ทั่วไป
จริงๆอ่ะเขามีไอตัว bun เนี้ยไอ roll อ่ะหลายอันมากเลยแต่อันเนี้ยเป็นอันที่เราชอบที่สุดก็เลยแบบสั่งมาอยากให้ลองทานค่ะ
ไม่กุ้ง
ใจเย็นๆสิลูกของกินไม่ได้เลยนะ
แต่เป็นครั้งแรกเลยไหมที่แต้วเคยเจอน้องพายุ
เดี๋ยวแทงนะ เหี่ยวแค่นะ เหี่ยว
นิสัยอ่ะไม่เหมือนไม่เหมือน
เห็นไหม
ไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนว่าหรอว่าหรอเขาก็น่ารัก
อันนี้อะไรครับแต้วครับ
อันนี้คือ poke ค่ะ poke สลัดที่เห็นเนี่ยจะเป็น ice plant มากับทูน่าแล้วก็เขาก็จะมีแบบเป็น ponzu vinaigrette อะไรอย่างเงี้ยค่ะทานแล้วแบบสดชื่นมากคือใครทานแล้วคือไม่เคยสั่งจานเดียวต้องสั่งซ้ำ
เต็มปากเต็มคำซอสอร่อยนะความกรอบของผักอร่อยดี
เวลาสั่งกินกับเนื้อนู่นนี่นั่นมันแบบตัดเลี่ยนดีอะค่ะ
สำหรับสายผักอันนี้คือ5ดาว
อันนี้มาต้องสั่งนะ
เป็น kafta wrap คือตัวเนื้อมันจะเป็นเนื้อวีแกนนะคะคือไม่ใช่เนื้อจริงๆแต่ว่าทำเหมือนมากแล้ววันไหนที่แบบแต้วอยากกินอะไรที่มันดูเป็นแป้งๆหน่อยแต่ว่าไม่อยากกินเนื้อที่มันหนักๆก็จะสั่งอันนี้ค่ะ
4 ชิ้นว่ะ ทำไงดีวะ
ร้านนี้เป็นร้านประจำของแต้วแต้วน่าจะกินบ่อยแล้ว เดี๋ยวผมหั่นแบ่งกับพี่โค้ด
ผมเกลียดสายตามากตอนมันมองเนี้ยมันคิดในใจว่าแต้วต้องไม่ได้กินหน้าตามันคืออย่างนั้นนะ
โปรตีนที่เป็นวีแกนมันก็คือได้ feel โปรตีนอะแต่ว่ามันย่อยง่ายไง
อร่อยเลยอันนี้อร่อยเลยแป้งดีชอบแป้งแบบนี้ถ้าแบบฝรั่งก็คือเหมือนพวกไส้กรอกอิตาลีที่มันทำแบบใส่พริกอะที่อยู่ตามพิซซ่าแต่ถ้าพูดแบบไทยก็ไส้อั่วเผ็ดๆกุ้งตัวใหญ่มากอะ
ซอสนุ่มๆเบาๆเปรี้ยว
เป็น tiger prawn ค่ะ
อันนี้น้องแต้วทานข้าวเช้าอะไรมายัง
ทำไมคือจะให้เขากินอีกเหรอ เมื่อกี้ชิ้นนึงแล้วนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นมันน่าจะถามในแง่มุมว่าแบบเพิ่งตื่นหรือเปล่า
ปกติแต้วตื่นกี่โมงอะ
ตี 5:30
เชื่อไหมว่าตอนแต้วตื่นอะบางทีเรายังไม่นอนเลย
พี่เพิ่งนอนตอนนั้น6 โมงเช้าเนี้ย
จริงเหรอแล้วพี่ทำอะไรอ่ะ
เล่นเกม
เล่นเกมอย่างนี้เล่นเกม
เล่นเกมอะไรอ่ะเล่นเกมอะไรกันคะแล้วมันกินเวลาต่อครั้งในการเล่นเท่าไหร่คะ
Unlimited
วันหนึ่ง
ถ้าใครเริ่มเล่นใหม่ๆบางทีมันจะติดแล้วบางทีวันหนึ่งเล่น8เล่น10อะไหวแต่พอเล่นไปเรื่อยๆวันหนึ่งสัก6อะกำลังดี
เยอะไป
พูดแต่ถ้าตื่นเช้ามากตี 5
คือเต้าทำงานใช่ป่ะแต่เต้าก็อยากออกกำลังกายแล้วก็เลยต้องตื่นเช้าหน่อยเพื่อจะได้ออกกำลังกายแล้วจะได้ไปทำงานต่อ
ถ้าฝากไปออกได้ไหม
ได้ได้หลายคนพูดอย่างงี้
เอาไปหน่อยได้ไหมเอาฝากออกสัก5 โลอะ
ได้เดี๋ยวเรา
คิดเอาไปสัก20 ที
ออกกำลังกายที่ว่าคือโยคะป่ะ
ไม่ค่ะโยคะไม่ค่อยเลยจะมีแบบเป็นแบบ bodyweight หรือไม่ก็ weight เลยแบบยก weight อะแต่คือที่เต้าออกกำลังกายมันเป็นแบบโมเมนตัมอะตอนแรกคือเริ่มจากแบบไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดไงแล้วแบบรู้ว่าพี่เบิร์ดเขาแบบ ต้องโฮคอนเสิร์ตตลอดแล้วเขาก็พูดว่าเขาเตรียมตัวยังไงเขาต้องออกกำลังกายนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยคือถึงแม้เราจะไปเป็น guest นิดนึงเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากแบบแรงตกก็เลยเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนั้นด้วยแล้วก็มาต่อที่แบบเล่นละครบู๊เป็นบู๊ของผู้หญิงเลยอ่ะคือเราบู๊แบบเยอะอะไรเงี้ยก็เลยต้องออกกำลังกาย
เอากินก่อนชิ้นนี้เป็นไง กุ้งสดมากนะหวานเชียบเลย
คือซอสเขาจะเป็นไอตัว chimichurri อะค่ะถ้าให้เทียบแบบถ้าจะพูดรสชาติก็เหมือนเป็นแจ่วอะเป็นแจ่วนิดๆแต่เป็นแจ่วฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แป้งเป็นแป้งนานค่ะ
เหมือนมาที่นี่ควรจะกินแบบอะไรก็ได้กับขนมปังเนี้ยสักอันหนึ่ง
อันนั้นน่าจะเป็น brioche ป่ะ
นี่เป็นเมนูที่มีแค่ตอน festive เท่านั้นเหมือนกัน
เหมือนมีกุ้งอะไรอยู่ด้านล่างด้วย
ขนมปังอร่อยที่นี่เก่งเรื่องแป้งมากตั้งแต่ตัวขนมปัง lobster นั่นแหละจนมาถึงอันเนี้ย
พาสต้า scallop anchovy ค่ะอย่างพวกพาสต้าเขาก็จะมีเป็นเส้นสดเลยค่ะมันก็จะได้ความดึงอ่ะ
ตอนดีเลย
ทำไมมีเผ็ดหน่อยนึงด้วย
น่าจะเป็นที่โรยๆเมื่อกี้นะตอนนี้เคยให้ผ่านเลย
อร่อยอ่ะชอบชีสหรือว่าอะไรที่มันทำให้นัวๆ
ตัวซอสเขาใช่ป่ะ
มาใบนี้หน่อยใบนี้คืออะไรข้างล่างอ่ะ
มันเหมือนเป็นมันม่วงนะ
อ๋อเออว่า
มันคือปูแหละข้างบนถูกไหม ข้างล่างเป็นมันจริงด้วย
มันกับ lobster อันนี้เหมาะคนที่แบบชอบทานนุ่มๆไม่อยากเคี้ยวเยอะเหมือนเอาผนังปากดุนๆก็หลุดแล้ว
ซิงซิง chicken burger
ไก่นี่ดูแบบ
เฮ้ยดูดีดูดี
กรอบๆเลยเนี่ยมันเป็น sweet potato ป่ะคะ
น่าจะใช่เพราะมันไม่ใช่มันเหลืองธรรมดา
นางเอกหั่นให้ทานว่ะโอ้ย
มันยากนะหั่น5ชิ้นเนี่ย
ผมช่วยครับ
ทำหล่นเลยครับทำหล่นครับแต้ว work ครับผมลองมาหลายทีแล้ว
นี่คือมึงกำลังรอน้องทำหล่นปั๊บแล้วมึงแบบเห็นไหมใครก็ซุ่มซ่ามกันทั้งนั้นแหละ
ไม่ได้คิดขนาดนั้น
พี่นัทคุณหั่นหน่อยดิ
ความยากตกมาที่เราแล้ว
คุณหน่อยคุณหน่อยคุณหน่อย
ตรงนี้เราขาดอีก3ชิ้นใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราเอาเป็นว่าพี่เอสเอาขนมปังข้างบน แต้วเอาขนมปังข้างล่าง
นึกว่าแต้วจะเอาไก่คือไม่ให้ไก่ด้วย
หยอกเล่นครับ
มึงเอาสันหั่นได้ยังไง มึงเอาสัน
ผมแค่วางเฉย
มึงเอาสันมีดหั่นทำไม
พี่ก็อย่าไปคิดมากครับกินซะหน่อยนะจะได้ไม่เครียด
ไม่ค่อยค่ะไม่ได้เผ็ดมากแบบ ได้แต่ไม่ได้แบบ
ผมหน้ามึง ผมหน้า
คือผมตัดเสร็จใช่ป่ะ ผมก็วางปุ๊บก็ส่งให้แต้วกลับมาดูอ่ะไม่มีไก่ กินไก่แล้วรู้สึกยังไงบอกด้วย
เฮ้ยเบอร์เกอร์ไก่อร่อยไก่อร่อยมาก
ไก่ว่าจะมีเหลือสักหน่อย
ทำไมอันนี้เขาถึงเรียกว่าแกบแหลก
มันเป็นการเคี่ยวแซลมอนแบบหนึ่งเป็นวิธีแบบนอร์ดิกที่ใช้น้ำตาลกับเกลือแล้วก็มี dill gravlax อ่ะชิม
มันเหมือน smoke นิดๆ
gravlax ก็จะเป็นแบบไอ้ที่อยู่ในแพ็คแหละที่เหมือนกับว่ามีพวก dill มีอะไรอย่างเงี้ยเป็นรสแบบประมาณอย่างนี้เข้มข้น
และเป็นอีกครั้งที่แป้งอร่อย
ก็รสชาติแบบนอร์เวย์แซลมอนที่แบบ smoke มาหรือว่าดองมาแบบนี้แหละ
ถามแต้วต่อพอถ่าย MV เสร็จก็ได้เห็น MV เป็นไงบ้างเห็น MV ชอบไหม
ชอบมันดูเปลี่ยนหลายลุคดีอะแล้วคือแต่ละอันเหมือนเขาคิดมาแล้วว่ามันจะลิงก์กับเนื้อเพลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยสนุกอะสนุก
พอแต้วดู MV เสร็จแต้วพิมพ์บอกว่า ปล่อยเลยได้ไหมคะตื่นเต้น
ใช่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 ต้องช่วยกันดูช่วยกันเชียร์แต้วนะจะได้ดูงานเยอะๆ
ถ้าไม่มีคนดูก็ boost post ครับ
คือส่วนตัวเป็นคนชอบกินพิซซ่าหน้า Parma ham แต่อันเนี้ยที่ได้มิติเพิ่มมาที่ไม่มีที่ไหนทำเลยนะคือพริกแห้งโรยลงไปคือถ้าคนชอบกินอะไรแซ่บๆอ่ะอันนี้คือถูกต้อง
ตัวนี้เป็น tiger prawn ravioli ครับผม
อันนี้เมื่อกี้ที่แต้วบอกว่าอร่อย
อันเนี้ยผมเรียกว่าเกี๊ยวกุ้งแล้วกันเกี๊ยวกุ้งแบบอิตาลีแล้วกัน
มันจะมีความเด้งอ่ะ
อันนี้เข้าใจง่ายตรงๆอันนี้
มันคือเกี๊ยว
เค็มมันหวาน
แป้งคือแบบเหนียวนุ่มแต่ที่สำคัญคือไอตัวไส้อะไส้มันทำจากอะไรอะ
มันคือ tiger prawn ค่ะ
อ๋อเหรอ
กุ้งใช่แล้วไอ้ซอสมันมีหลายรสเนาะ
เป็น vongole razor clam ครับเป็นชื่อหอย
มองจากตาเปล่าเนี่ยรู้เลยว่าน้ำซอสที่จะเคลือบเส้นนี่น่าจะอร่อยอูมามิมากๆเพราะหอยมันเยอะมากผมว่าเส้นนี้อร่อยแน่นอนถ้าเคลือบกับซอสหอยขนาดนี้มันจะส่งรสอูมามิลงไปกับเส้นเยอะ
อร่อยมากๆ
อร่อย
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
วากิวไบใช่ไหมคะ
ต้องกิน
เนื้อเขาดูเหมือนเป็นมีเดียมป่ะ
เนื้อจะนุ่มแต่ว่าจะยังไม่ละลายเท่าพวก A5 ผมให้ตัวนี้น่าจะประมาณ A4 กำลังอร่อยได้เคี้ยวนิดนึงแล้วก็ไม่มันเกินไป
ขนมปังก็ดูดีนะ
ขนมปังดีหมดเลยที่กินมาเนี่ยขนมปังพิซซ่าขนมปังที่เป็นคล้ายๆบิยอสตัวนะ
กับ lamb rack ค่ะ
โอ้ยแกะที่นี่บอกก่อนนะเขาจะเป็นแบบฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นเหมือนคุกมาสุกๆแต่ข้างในอ่ะเป็นแรนะ
แสดงว่าอาจจะคลุกทีละ 3-4 แหลกแล้วก็ค่อยมาหั่นทีหลัง
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
ผมพอเข้าใจเหตุผลเขานะ
ทำไมอ่ะ
เขาเคยมีคนบอกว่า2แหลกฉันรับไม่ไหว
โอ้ ต้องแหลกเลยฉันรับไม่ไหวเลยโอ้
โอ้ย
อยากกินเราทำไงดีอ่ะ
ของดีของดี แกะนี่คือบอกก่อนว่าต้องเป็นสายแกะเพราะโอ้โหรสชาติแกะเข้มข้นมากอร่อยเลย
Surf and Turf ครับจะเป็นใบตานจานสุดท้ายที่เป็นเอล
ข้างบนคืออะไรครับเป็ดเหรอ
เป็นปลาไหลครับผม
เพราะว่าอันนี้มันหวานสุดก็เหมือนกับเวลาเราทานซูชิอะคำสุดท้ายต้องเป็นแบบปลาไหล feel แบบปลาไหลอะหวานหวานคือคำนี้ออกไปทางหวานแล้วก็ตัวมันก็หวานหวานหมดทุกอย่าง
คุณอาจจะคิดว่ามันหวานของคุณมันอาจจะไม่หวานของเขาก็ได้ใช่ไหมยานวุฒิ
กำลังดี
ตัวนี้จะเป็น Nutella double choc chip cookie นะครับผม
ว้าว
พอมันมีถั่วข้างบนก็เลย
นายแค่เฮฮาแมคคาเดเมียสินะ
ก็ตัวนี้จะเป็น vanilla mille-feuille ครับเสิร์ฟคู่กับวานิลาไอศครีมครับผม
อันนี้ดู
ต้องมีตีก่อน
ดูสวยงามแล้วก็วิธีการทำน่าจะซับซ้อน
กินเอาเอ็ดดี้
เพิ่งเขาขอคุกกี้ให้หน่อย
ได้เลยครับโอ้นี่คือข้อดีของการออกกำลังกายรู้ป่ะกินได้เยอะ
เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยไปออกกำลังกาย
เห็นช่วงโควิดอ่ะ เขาแบบออกกำลังกายคือเหงื่อแบบอย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้ก็ออกกำลังกายนะเพื่อนพี่เนี่ย
นี่เหมือนแต้วเลยเหงื่อออกเต็มไปหมดเลย
เวทเหรอ
แอร์เสีย โอ้โหออกได้แป๊บนึงโอ้โหเหงื่อออกเลย
ได้ได้ได้นี่ได้นี่ได้นี่ได้
สรุปคืออาหารที่นี่ของหวานก็อร่อยถ้าใครอยากมาเป็น feel แบบไม่อยากกินอาหารนะมาเป็นคาเฟ่เมื่อกี้ได้กินกาแฟกินเครื่องดื่มละมานั่งกินเล่นได้เหมือนกัน
ห้องอาหารชิมชิมของเรานะครับจะเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ 8 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผมหรือถ้าไม่สะดวกมาสามารถออเดอร์ Delivery ผ่านช่องทาง Panda Line Man Line Official หรือว่า Grab Food ได้เหมือนกันครับผม
ทางร้านเขาแอบกระซิบมาหลังกล้องเขาบอกว่าใครที่ดูรายการเสือร้องไห้แล้วมาที่ชิมชิมเนี่ยนะครับลดให้ 20%
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ทำยังไงครับก็คือบอกเฉยๆเลย
ใช่ครับว่ามาทางเพจของเสือร้องไห้
ถึงวันที่31มกราคม
แต่ว่าไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ
บ้าใครประเทศเราเมืองพุทธใครเขาดื่มแอลกอฮอล์กัน
ขัดต่อศีลธรรมมันดี
ขัดต่อศีลธรรมอันดีของประเทศชาติ
เติมแป๊บแก้ว
แต้วครับฝากหน่อยผลงานที่พี่ภูมิใจ
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นตั้งแต่วันที่แบบได้ฟังเพลงแล้วอ่ะแล้วก็ตื่นเต้นทุกขั้นตอนเลยอ่ะแล้วแต้วเชื่อว่าแบบความตื่นเต้นของแต้วเองเนี่ยมันก็น่าจะแบบส่งไปถึงทุกคนแล้วมัน happy มากอ่ะอยากให้เพลงนี้เป็นแบบอะไรที่คนฟังแล้วก็รู้สึก happy ตามไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากเพลง Babyboo ด้วยนะคะเป็นเพลงแรกของแต้ว
เพลงแรกนะครับ
เยี่ยมเลย
แล้วก็เดี๋ยวมีเพลงที่2ชื่อว่า 100%
เราก็ต้องเชียร์กันนะเพราะถ้าเชียร์แต้วจะได้ทำเรื่อย
ๆเราลากันไปด้วยรอยยิ้มและการบ๊ายบายของน้องแต้วครับ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย